บัดนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบห้า ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านางสาว Chonrada Jantana ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā เยภุเยนะ สันนิปติตา โหติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยานุนะมะยัมปิเยนะ ภควาเตนุปะสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวา ภควโต สันติเกสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอัฏฐโขตาเทวตาเสยถาปีนามะภรวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหัง ปสาเรยะปสาริตังวาพหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัฏฐโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสี มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมัคคตาคาตามหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัฏฐโขปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอาภาสีตตระภิกขโวสัมมาทหังสุจิตตังอัตโน อุชุกะมะกังสุอัสสารถีวเนตานิคาหิตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัฏฐโขปราอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอาภาสีเชตวาขีลังเชตวาปลีคังอินทขีลังโอหัจจเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัฏฐโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะค คตาเสนะเตขมิสันติอปายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัฏฐโขภควา ภิกขุอามันเตสีเยภุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตา สันนิปติตาเหสุงเสยยถาปีไมหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควเอตะภโวจะสิโลกามนุกัสสามิ ยถาภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสาลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตามนัสสาสุทาวิปัสสนามานาวิลาพินโย ปัจจสเตยตวาวเนกปิรวัฏเวตโตอมันตยิสถาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตัปปะมังกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังเตตัมปาตุระหุยานังอมนุสานัทธสนังอเปเกสตตมัทขุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตมัทขุงทิสาสภาพุตตาอหุงกังจัสสพังอภิญญายาววคิตวานาจักขุมาตโตอมันติยิสถาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยวหังกิเตยิสามิคิราหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยขา ภูมากปิรวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมธามนาภิกมุภิกขุนางสามิติงวานางชาสหสาเหมาวตา ยักขานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคีราติสหสายยักขานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสัสสหสายยักขานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายักขานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชาไคโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสัตตสหสังยักขานังปยิรูปสติกุมพิโรราชไคโกโสปะคสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาทัตตารโถปสาสติขันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตสาภาโวยทานามามหาพลายที่มันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจทิสังราชาวิรุโหตปัสสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสาภาโว อินทนามามหาพลายที่มันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจทิสังราชา วิรูปโควสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสะภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังอุตรันจทิสังราชาโกเบโรตปัสสาสติ ยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสะภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตารโถทักขิเนนะวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคโกเบโรตรัง ที่สังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทัลลามานาอัทังสุวเนกปิรวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวจานิกาสถามายากุเตนทุวิเตนทุวิภูจาวิภูโตสหสันจันทโน กามเสโถจากกินุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชาโนสโพอาคูปัจจสิโขเจวะติมพรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทพาสหราชุพิโมทามานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนาอัฏฐคุณาภาษานาคาเวสารา สหราชกากพระสัตราอาคูปยคายสหยาติพิยมุนาทัตตรถาจาอาคู อาคูนาคายสัสสิโน เอราวโนมหานโคโสปะคะสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาวิปัก ทิชาปขิวิสุทาจักขู เวหายสาเตวนมัชปตตาจิตราสุปนาอิติเตสะนามังอภยตทานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสีพุทโธสันหาหิวจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสารณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวเส วสาวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามาพิสมาอสุราธานาเวคัสสาเวปจิติสุจิติสัพพหาราโทนโมจิสหสตสตัญจะพริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสนหิตวะพลิงเสนังราหูพัทธมุปะขมุงสัมมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโส โสโมจยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสามิติงวานางเวทูจะเทวาสหรีจะอาสมาจะทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวาลาหกาวสุนังวาสโวเสโทสโกปะคาปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวานังอัฏฐคูสหภูเทวา ชาลามคีสิกขาริวะอริทกาจาโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิราอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายสเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกมุภิกขุนัสมิติงวนังสมานา มหาสมานามานุสามานุสตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาถาคูหารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายสเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหารักขชามิสกายาจยสมิสกาจยสัสสิโนธนายังอาคาปชุโนโยทิสาอภ อภิวสติทัสเสเตทัสทากายสเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากถกาจยสัสสิโนลัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอากุอัฏฐาโคปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากายสเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสเพนานาตวนิโน นามันวเยนะอาคฉุงเยจันเยสติสาสหปวุฒาชาติมะคีลังโอคาตินามานาสวังทักเขโมคตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมปรมโตจัปุตตา ปุตไตทิมโตสาสนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติงวนังสหัสสะพรหมโลกานังมหาพรหมพิติทติอุปปโนชุติมันโตพิสมกายโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสราอาคูปัจเจกวัสสะ ปัจเจกวัสสะวัติโนเตสัญจะมัชฌโตอาคาหาริวาริโตปะ หา อาคาหาริโตปาริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพระมะเกมารเสนาภิกามิปสากันหาสามันทิยังเอถคันหัตถพันทัทธะราเคนะพันธามัทุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุจิถาโกจีนังอิติตัถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตาละมาหัจจาสรังกตวานะเพระวังยถาปวุสโก เมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวัตติสังกุโทอาสะ ยังวัสเสตัญจะสัพพังอภิญญายาววคิตวานะจักขุมาตโตมันติยิสถาสาวเกสาสเนระเตมารเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตัปปะมังกรุงสุตวะพุทธศาสนังวีตาราเคหิปกามุง เนสังโลมัมปิอิชยงสัพเพวิชิตสังคามาพยติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารตานาตายธรรมิกาเตชะประสิทธิประสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรขกาสมุทาภู ภูตุงคังคาจะสัพพรหมชัยประสิทธิภวันตุเต ชัยชัยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยชัยคโคลตลนิสัยนิไรสายเสนาเมรุ ราชานพลนรชีชัยชัยคัมภีรสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลี ชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธา ธานามุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตราชัยยะชัยยะจำปาทินาคกุลคันถกชัยยะชัยยะคัชคนนาตุรงสุการผู้ชงสิหพยคะทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณสุทินรดีชัยยะชัยยะ สุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะ ธรณีสันตินสทาชัยยะชัยยะมังกราชรัญญาภวเคชัยยะชัยยะวรุณยักขีชัยยะชัยยะรักขเสภุสุรภุชเตชาชัยยะชัยยะพรหมเมนทคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุรักโขชัยยะชัยยะนาโควิรุหโกวิรูปโขจันทิมาระวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตารัถโกอัฏฐารสามหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคลัง ชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถามหา ชัยตถาพมคณามเหสีโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยตถาอินทคณามเหสีโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปโรปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยตถาเทวคณามหิสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยตถาสุปนคณามหิสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรัสสะ มารัสสะจะปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยตถานาค คณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยตถาสะพระมคณามเหสีโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรอปราชิตปลังเกสีเสปทวิโปคะเรพิสเกสัพพพุทธานังคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังครังสุปปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจัสุยิถังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปันทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรพันตเถปทักขิเนเตอัฏฐ ลัทธาสุขิตาวิรุหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทาสหสัพเพหิยาติพิสุนันตุ โพนโตเยเทวะอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชิ นาสาสนังยากาจิปัฏฐ นาเตสังสัพเพปูเรนตุมโนรถายุตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโรคาจุปัทถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหังบทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวังสุตังเอกังสัมมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนากปินทิกสะอาราเมตตระโขภควาภิกขุอมันเตสี ภิกขโวติ ภัททันเตติ เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจโสสุง ภควาเอตทะโวจะอุปาทาวา ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวา ตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขารานิจจาติตัง ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาจิกขติ อาจิกขติ เทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขารานิจจาติอุปาทาวา ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาจิกขติเทเสติ ปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาว สาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมานัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาจิกขติเทเสติ ปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตตานิกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิธามโวจะภควา อัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปล อตีตังนานวาคะเมยนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาทีตังปหินันตังอปปตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังเหรังอสังกุปปังตังวิทามนุพรูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อเจวกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้มีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหร ตะมตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิกขเตมุนีติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคขณะแปล สัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกาย จิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วเกิด แล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอาวัสสังมายา มริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจีรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาณุครั้นปราศจากวิญญาณฉุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจักนอนทับปัทวีซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะรังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มันเกิดมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบ ระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติ สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวะหังมริสสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตัตถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจจิ ยังกิจจิกุสรัง กามังสัพเพหิ พะเตหิกตังปุญญปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุ โพนโตเยเทวาอัสมิง ฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสัทธาโหตุสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายติกาสุขิตาทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหตุทุกขา ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามตินังสมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติ วิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรน เตทาวิหารมันทะเลเถราจะมัชฌานวกาจะ ภิกขเวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภุชเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยังถาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเตปะสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัพสัมมาทารังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิงภาวายะสัตตานังสัมมั สามิทิงเนตุ เมทานิงมาตาปิตาจะอัตตรชังนิจจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวดา ทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิทุจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจามเหหิสัพพตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสถิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสถิโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานังจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานังจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานังจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานังจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานังจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานังจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานังจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานังจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานังจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคล ทั้งปวงที่สามสิงห์อมเรตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ